ตอนที่หนึ่ง ชีวิตฆราวาสก่อนบวช การตั้งความปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นพระอรหันตพุทธสาวก ตามหลักพระไตรปิฎก จะต้องใช้ความเพียรพยายามสร้างวาสนาบารมีธรรม ตามหลักธรรมจนครบสมบูรณ์ ซึ่งต้องใช้เวลานานไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนกัป จึงจะมีบุญญาธิการสามารถมาค้นคว้าและบรรลุอริยสัจธรรมอันเลอล้ำค่าและมีอยู่ดั้งเดิมคู่โลกคู่สงสารนั้นได้ ท่านพ่อลีธมมธโร ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีจิตใจตั้งมั่น ตั้งความปรารถนาเช่นนั้นมาอย่างมุ่งมั่นแรงกล้า และท่านได้เพียรพยายามบำเพ็ญปุพเพจกตปุญญตา บุญแต่ชาติปางก่อนสะสมฝังในดวงจิตมาอย่างยาวนานเต็มเปี่ยมแล้ว จนท่านมีคุณสมบัติทางธรรมคือ มีพุทธสาวกบารมีญาณ มีอรหันตคุณอันรุ่งเรืองในจิตครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการ พร้อมแล้วที่จะมาค้นคว้าและบรรลุอริยสัจธรรม เป็นพระอรหันต์พุทธสาวกองค์สำคัญอีกองค์หนึ่ง ในสมัยกึ่งพุทธกาล และเป็นศาสนทายาทธรรมองค์สำคัญอีกองค์หนึ่ง ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่จะมาร่วมทำหน้าที่อันสำคัญในการสืบทอดบำรุงรักษา และเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่ครบ ห้าพัน พระวัสสา อันเป็นไปตามที่องค์สมเด็จพระสมณโคดมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ทรงมีพระมหากรุณาประทานไว้ให้เวไนยสัตว์ได้ก้าวเดินตาม ท่านพ่อลีเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีโดยกำเนิด ในตระกูลชาวนาชนบททางภาคอีสาน อันเป็นถิ่นทุรกันดารห่างไกลและแห้งแล้ง แต่มากด้วยน้ำใจของประเทศไทย ท่านเกิดในช่วงปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครอบครัวของท่านก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ออกบวชบำเพ็ญธรรมเช่นเดียวกับบรรดาครูบาอาจารย์เพชรน้ำหนึ่งส่วนใหญ่ ในสมัยนั้น เมืองอุบลราชธานีหรือเมืองดอกบัว เป็นจังหวัดที่มีเนื้อที่มากที่สุดของประเทศ ได้ชื่อว่าเป็นเมืองนักปราชญ์ ศูนย์กลางการศึกษาในภาคอีสาน ถือเป็นตักกศิลา ดินแดนจอมปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา โดยมีท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท ครั้งเป็นพระครูวิจิตรธรรมภานี เป็นผู้วางรากฐานการศึกษา ท่านได้สร้างโรงเรียนขึ้นเป็นแห่งแรกในภาคอีสาน ที่วัดสุปัตนาราม และท่านได้มอบหมายให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติดโส ครั้งเป็นพระมหาอ้วน พร้อมด้วยพระศิษย์อีกหลายรูปเป็นครูสอน การส่งเสริมการศึกษาในสมัยนั้นเป็นระยะแรกๆของประเทศ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสำคัญมาก ทรงให้การอุปถัมภ์โดยพระราชทานพระราชทรัพย์และนามโรงเรียนว่า โรงเรียนอุบลวิทยาคม จากนั้นการศึกษาก็เจริญก้าวหน้า และได้ขยายไปสู่วัดต่างๆในภาคอีสาน ซึ่งท่านพ่อลีในสมัยเด็ก ท่านก็ได้เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดใกล้บ้าน ชาวภาคอีสาน หากใครได้เกิดเป็นชาวอุบล เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง บรรดาพ่อแม่ครูอาจารย์วงกรรมฐานองค์สำคัญสำคัญ ประเภทเพชรน้ำหนึ่งในสมัยกึ่งพุทธกาล ซึ่งมีชื่อเสียงกิตติศัพท์อันโด่งดังและมีคุณธรรม ส่วนใหญ่ท่านเป็นชาวอุบลราชธานี
ได้แก่ ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์
จันทร์สิริจันโท ท่านพระอาจารย์เสา กันตสีโล ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ท่านพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล หลวงปู่ขาวอนารโย ท่านพระอาจารย์ชาสุภัทโท ท่านพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ พระมหาเถระผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักกันดี เป็นชาวอุบลมีด้วยกันหลายองค์ ได้แก่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติสโส สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ พิมพ์ธมมธโร ท่านพ่อลีท่านเล่าว่า ชื่อเดิมของเราคือชาลี นามสกุลนารีวงศ์ เป็นคนอีสาน เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เดือนสาม แรมสามค่ำปีมะเมีย ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บ้านเกิดคือ บ้านหนองสองห้อง ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายปาว นางพ่วย นารีวงศ์ ปู่ชื่อจันทารี ย่าชื่อนางสีดา ตาชื่อนันทเสน ยายชื่อนางดี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน รวมเก้าคน เป็นชายห้าคน เป็นหญิงสี่คน หมู่บ้านนี้มีบ้านประมาณ แปดสิบ หลังคาเรือน แบ่งออกเป็นสามคุ้ม คือหมู่บ้านน้อยหนึ่ง หมู่บ้านในหนึ่ง และหมู่บ้านนอกหนึ่ง ที่หมู่บ้านนี้มีวัดตั้งอยู่ เราได้เกิดในหมู่บ้านที่มีวัดตั้งอยู่ บ้านทั้งสามคุ้มนี้มีหนองน้ำอยู่ตรงกลางสามหนอง บริเวณรอบๆหมู่บ้านมีต้นยางใหญ่ขึ้นอยู่ ล้อมรอบนับเป็นสิบสิบต้น รอบๆหมู่บ้านไกลออกไปก็เป็นทุ่งนา ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา สมัยก่อนภาคอีสานนับถือผีกันมาก ตามวัดร้างศาลปู่ตาจะมีผีดุ บางแห่งนั้นเฮี้ยนดุมาก เข้าอาละวาดในหมู่บ้านก็มี จนชาวบ้านหวาดกลัวตามๆกัน ทั้งตามป่าตามเขาก็เป็นที่เฮี้ยนแรง ใครไปถางป่าตัดต้นไม้บุกเบิกหาที่ทำกิน จะต้องมีอันล้มป่วย และบางรายก็ถึงขั้นเสียชีวิต ช่วงที่ท่านพ่อลีมาถือกำเนิดในหมู่บ้านของท่านนั้นยังมีผีดุ เพราะยังไม่มีครูบาอาจารย์มาเมตตาโปรดชาวบ้านให้นับถือพระรัตนตรัยกันอย่างจริงจัง ช่วงนั้นเป็นระยะแรกๆที่ท่านพระอาจารย์เสา ท่านพระอาจารย์มั่น บุกเบิกฟื้นฟูธุดงควัตร และออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมตามป่าตามเขา ยังไม่ได้ตั้งกองทัพธรรม พระธุดงค์กรรมฐานออกเผยแผ่สั่งสอนชาวบ้าน และวัดใกล้หมู่บ้าน พระท่านก็ไม่เคารพเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ไม่ได้ปฏิบัติธรรมกันอย่างจริงจัง เมื่อไม่มีครูบาอาจารย์มาเมตตาโปรด และพระในหมู่บ้านเองก็พึ่งพาอาศัยไม่ได้ ชาวบ้านทางภาคอีสานสมัยนั้น จึงพากันนับถือผีกัน ทำมาหากินก็ต้องแบ่ง มาเซ่นไหว้บวงสรวงผีกัน และทำเช่นนี้สืบทอดกันมาจนเป็นประเพณี เป็นความเชื่อที่ฝังลึกยากที่จะแก้ไข ซึ่งการนับถือผีเป็นสรณะที่พึ่งนี้ นอกจากจะประสบกับความทุกข์ยากลำบากในการทำมาหากินแล้ว ยังต้องนำมาแบ่งปันอาหารให้ผีกินอีก ที่สำคัญคือคนทรงเจ้าหมอผีและคนนับถือผี ย่อมเหินห่างจากหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ และห่างจากพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของมวลมนุษย์ เป็นมิจฉาทิฏฐิที่จะนำไปสู่ทุคติมีอบายภูมิเป็นที่หมาย เมื่อเขาจะละลาโลกนี้ไป ต่างกับผู้มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่ง เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่จะนำไปสู่สุคติ มีสวรรค์เป็นที่หมาย เมื่อเขาละจากโลกนี้ไป ในภายหน้า กองทัพธรรมพระธุดงค์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์เสาท่านพระอาจารย์มั่น เมื่อท่านธุดงค์ปฏิบัติธรรมจนได้หลักใจได้หลักธรรมแล้ว ท่านจะมาเมตตาอบรมให้ชาวบ้านเป็นสัมมาทิฏฐิ ให้เลิกนับถือผี หันมาเลื่อมใสศรัทธาและปฏิบัติตามหลักคำสอน มานับถือพระรัตนตรัย มาไหว้พระสวดมนต์ รักษาศีลและปฏิบัติธรรมกันอย่างจริงจัง ท่านพ่อลีท่านเล่าเรื่องผีดุในหมู่บ้านไว้ว่า ทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้าน มีเนินบ้านเก่าๆ มีวัดร้างเก่าๆอยู่สองแห่ง ลักษณะโบสถ์ที่มีซากคงเหลืออยู่ สังเกตรู้สึกว่าจะเป็นฝีมือของขอมเป็นผู้สร้างเอาไว้ในสมัยใดไม่ปรากฏ แต่ที่วัดร้างแห่งนี้ ผีดุมาก เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านทั่วไป บ้านที่เราเกิดอยู่ นั้นมันไม่ห่างไกลจากวัดเท่าใดนัก หมู่บ้านนี้ผีดุมาก บางคราวผีเข้าสิงร่างคน พาหายเข้าไปอยู่ในดอนปู่ตา โดยที่ไม่มีใครสามารถมองเห็น จนทำพิธีอ้อนวอนภูตผี ร่างคนก็จะปรากฏให้เห็น ชาวบ้านหนองสองห้องจึงนับถือบูชาภูตผีมากกว่านับถือบูชาพระรัตนตรัย แม้งานประจำปีอันเป็นประเพณีดีงามในทางพระพุทธศาสนา ชาวบ้านก็ต้องแต่งสำรับเพื่อไปเซ่นไหว้บูชาผีก่อน แล้วจึงค่อยไปบูชาพระ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะคนโบราณเก่าแก่แถบนี้ได้รับอิทธิพลในการเซ่นสรวงมาจากขอมที่แผ่อิทธิพลมาจนถึงอีสานตอนล่าง ภายหลังท่านพ่อลีออกบวชปฏิบัติธรรมจนเป็นครูบาอาจารย์แล้ว ท่านได้กลับมาเมตตาโปรดชาวบ้านหนองสองห้อง ให้เลิกนับถือผี และหันมานับถือพระรัตนตรัยกันอย่างจริงจัง อำนาจแห่งกรรม นัตถิกัมมัสสมังพลัง ในโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรจะเหนือกรรม ท่านพ่อลีธมมธโร แม้ว่าชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของท่าน อำนาจกรรมดีที่ท่านได้บำเพ็ญสาวกบารมีญาณมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว พร้อมที่จะเกื้อหนุนให้ท่านได้มาบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์พุทธสาวกก็ตาม แต่อำนาจกรรมชั่วก็ได้ติดตามท่านมาด้วยเช่นกัน ท่านไม่อาจหลีกเลี่ยงกรรมชั่วได้ ท่านต้องเสวยผลของกรรมชั่วนั้นตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็กทารก ท่านพ่อหลีเล่าว่า เมื่อเราเกิดมาได้เพียงเก้าวัน เกิดมีอาการรบกวนพ่อแม่เป็นการใหญ่ เช่น ร้องไห้เอาแต่ใจเสมอๆ ถึงกับโยมทั้งสองได้แตกจากกันไปหลายวัน เมื่อโยมผู้หญิงออกไฟได้สามวัน เราเกิดโรคเจ็บปวดบนศีรษะ ไม่ยอมกินไม่ยอมนอนเป็นเวลาหลายวัน เป็นเด็กทารกที่เลี้ยงยากและซุกซนที่สุด พ่อกับแม่ไม่มีใครสามารถจะเลี้ยงให้ถูกใจได้ นอกจากท่านพ่อลีจะต้องชดใช้กรรมตั้งแต่เป็นเด็กทารกแล้ว ท่านได้เคยปรารภถึงเรื่องอดีตชาติของท่าน ท่านเพิ่งชดใช้กรรมมาก่อนสดๆร้อนๆเมื่อชาติที่แล้ว ก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้ ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายไว้ว่า ท่านเคยเกิดเป็นชาวจังหวัดจันทบุรี ในครอบครัวที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเจ้าของตลาด เป็นลูกเศรษฐีมีชีวิตความเป็นอยู่สะดวกสบาย ท่านเป็นบุตรชายคนที่สอง พ่อแม่รักทนุถนอมดั่งแก้วตาดวงใจ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยสี่สิบห้า ขณะที่ท่านอายุได้แปดปี ท่านถูกไฟคลอกผิวหนัง พุพองไหม้เกรียมไปทั้งร่าง มีอาการปวดแสบปวดร้อนมาก ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส โยมแม่นั้นได้เฝ้ารักษาพยาบาลอยู่หลายวัน หลังจากนั้นไม่นานท่านก็ขาดใจตาย ในอดีตชาติท่านพ่อลีเคยก่อกรรมทำสงคราม ได้ฆ่าคนและทรมานคนด้วยเครื่องบีบศีรษะ ท่านพ่อลีเทศไว้ว่า เรื่องผลของกรรมที่ท่านเรียกว่า กรรมสกตา สัตว์มีกรรมเป็นของตน กรรมดีกรรมชั่วของใครทำไว้ ย่อมเป็นของคนนั้น กรรมของท่านพ่อลีก็ยังคงดำเนินต่อไป ท่านกำพร้าแม่ตั้งแต่ยังเด็ก ท่านได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กเหมือนกับเด็กทั่วไปในชนบท ในทางภาคอีสาน คือเที่ยววิ่งเล่นสนุกสนานตามท้องนา เล่นน้ำตามน้ำในลำคลองหมู่บ้าน ตามประสาเด็ก แต่ด้วยที่ท่านมีสาวกบารมีญาณฝังแน่นในดวงจิต และมีอำนาจวาสนาบารมีธรรมอันเต็มเปี่ยม ที่จะมาค้นคว้าเพื่อบรรลุสัจธรรม ท่านจึงมีอุปนิสัยใจคอ มีความคิดความอ่านนั้นแตกต่างกับเด็กทั่วๆไป ท่านเป็นเด็กที่มีคุณธรรม มีความกตัญญูกตเวที ซื่อสัตย์ ขยันขันแข็ง แล้วก็ยึดมั่นในสัจจะ มีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเฉียบขาด กล้าหาญเสียสละอดทน มีความเป็นผู้นำมาตั้งแต่เด็ก เด็ดขาด ท่านเป็นคนทำอะไร มุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างจริงจัง และก็ต้องสำเร็จ ท่านมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีเชาวน์ปัญญาเป็นเลิศ คิดอะไรทะลุปรุโปร่ง และที่สำคัญท่านมีความคิดจิตใจที่โน้มเอียงไปในทางธรรม เพื่อความพ้นทุกข์ กิริยาอาการตลอดคำพูดของท่านก็เฉียบคมเกินเด็กในวัยเดียวกัน ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ท่านตั้งความปรารถนาและบำเพ็ญมาอย่างจริงจังยาวนานในภพชาติน้อยใหญ่ไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนกัป ท่านพ่อลีเล่าถึงประวัติของท่านในช่วงหนึ่งว่า อายุได้สิบเอ็ดปี เรามีความคิดที่แตกต่างจากคนในวัยเดียวกันว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราจะทำไม่ได้ ยกเว้นเรื่องเดียวที่จนใจเป็นที่สุด นั่นก็คือเรื่องเลือดในอกของแม่ที่เราดูดดื่มเข้าไปเท่านั้น สุดปัญญาที่จะหามาตอบแทนให้ได้ ในปีนั้นเองโยมแม่ได้ถึงแก่กรรม นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ และนับเป็นการรับรู้การพลัดพรากครั้งแรก การพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเป็นทุกข์ เราแอบไปนั่งน้ำตาไหลอยู่ในกลางทุ่งนา เมื่อโยมแม่ถึงแก่กรรม ยังมีน้องเล็กๆคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ได้เลี้ยงดูกันมา ส่วนคนอื่นๆเขาโตแล้ว ต่างก็พากันแยกย้ายไปทำมาหากินในถิ่นอื่นกันหมด ยังเหลืออีกสองสามคน โยมพ่อกับเราและน้องต่างพากันทำนาเป็นอาชีพไปตามประสา พออายุได้สิบสองปี ได้เรียนหนังสือไทย พออ่านออกเขียนได้ เราเป็นคนเรียนไม่เก่ง สอบชั้นประถมก็ตกเสียอีก คิดว่าช่างหัวมันปะไร ถึงเราจะสอบตก แต่จะไปเรียนจนหมดเวลาจนครูให้ออก พออายุสิบห้าปี เรามีคติธรรมฝังแน่นในหัวใจสามอย่างคือ หนึ่ง จำนวนคนแปดสิบหลังคาเรือนในหมู่บ้านเดียวกันนี้ เราจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบหัวแม่ตีนเป็นอันขาด สอง ในบรรดาคนที่เกิดปีเดียวกัน เราจะไม่ยอมแพ้ใครในเชิงหาเงิน สาม ถ้าอายุไม่ถึงสามสิบปี เราจะไม่ยอมมีเมีย เราจะต้องมีเงินอยู่ในกระเป๋าของตัวเองให้พอเสียก่อน จะไม่ยอมแบมือขอใครกิน ถ้าจะมีเมียก็ต้องเป็นคนเลือกเอง ใครจะมาคลุมถุงชนเราไม่ได้ และผู้ที่จะเป็นเมียจะต้องมีพร้อมทั้งรูปสมบัติ คุณสมบัติ และสกุลสมบัติ ในที่สุดอายุสิบเจ็ดปี จึงได้ออกจากโรงเรียน เมื่อเลิกเรียนหนังสือก็ต้องช่วยโยมพ่อทำนา ต่อจากนั้นมาก็คิดหาแต่เงินกันทั้งนั้น ในระหว่างที่เกิดมีการขัดอกขัดใจกับโยมพ่อบ่อยๆ คือโยมพ่อต้องการให้เราทำการค้าขายชีวิตสัตว์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเอามากๆ เช่นไปหาซื้อหมูมาขาย ซื้อวัวมาขาย ให้เขาเอาไปฆ่าเป็นต้น ถึงเวลาเทศกาลงานบุญประจำปี อยากจะไปทำบุญกับเขาบ้าง โยมพ่อก็คอยขัดขวางหายอมให้ไปไม่ กลับบอกให้ไปทำไร่ทำนาเสีย การงานก็คอยขัดคอเสมอ ในเรื่องนี้ทำให้เราอารมณ์เสียบ่อยๆ บางวันรู้สึกน้อยใจ หลบไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวกลางทุ่งนา นึกแต่ในใจว่าเราจักไม่ยอมอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกต่อไป แต่ก็ต้องอดทนอยู่ไปก่อน ต่อมานับว่าโชคดีที่โยมพ่อได้มีเมียใหม่ชื่อว่าแม่ทิพย์ โยมพ่อสนใจแต่เมียใหม่ เลยไม่ค่อยมาวุ่นวายกับเรา ตอนนี้ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย ทางแห่งการแสวงบุญก็เปิดกว้างขึ้น ครูบาอาจารย์ผู้ซึ่งมีวาสนาทางธรรมส่วนใหญ่ จะมีพื้นฐานจิตใจออกจากวิถีทางโลกมาสู่วิถีทางธรรมตั้งแต่วัยเยาว์ มีความพอใจยินดีต่อการบุญการกุศลในพระศาสนายิ่งกว่าการกระทำอย่างอื่น หากจะกล่าวว่าท่านมีนิสัยน้อมมาในทางลดละเลิก เพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสก็คงไม่ผิด ในวัยหนุ่มของท่านพ่อลี ท่านมีจิตใจเมตตาสงสารสัตว์ ท่านมีความยินดีไปวัดทำบุญมากกว่าอื่นใด แต่ในสายตาของโยมพ่อไม่เห็นด้วย ทั้งเข้าใจผิดในทำนองหาเรื่องไปวัด เพราะจะได้หลบเลี่ยงเกี่ยงไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นจึงเป็นการยากที่จะให้ผู้ใหญ่อย่างโยมพ่อยอมรับและเข้าใจได้ เนื่องจากท่านเคยชินและยอมรับวิถีทางโลกเป็นสำคัญยิ่งกว่าวิถีทางธรรม ท่านพ่อลีขณะเป็นฆราวาสวัยหนุ่ม ท่านมีความคิดทางธรรม คิดอยากจะบวชเพื่อความพ้นทุกข์ แตกต่างกับวัยหนุ่มทั่วไปที่คิดอยากจะสร้างครอบครัว ในการเลือกคบมิตร ท่านไม่คบคนพาล คบแต่บัณฑิต ตามหลักมงคล สามสิบแปด ประการ อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา แต่ขณะนั้นท่านก็ยังไม่พบ ด้วยท่านมีนิสัยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญมาก ท่านแสดงความเป็นเลือดนักสู้ ต่อสู้ชีวิต ท่านกล้าออกจากบ้านเพื่อเผชิญชีวิตไปในโลกกว้าง ท่านทำงานหาเงินเลี้ยงชีพด้วยตัวท่านเอง ตามหลักการพึ่งพาตนเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เหล่านี้ล้วนเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้ที่จะมาบรรลุธรรมเป็นพระอรหันตพุทธสาวก ท่านพ่อหลีเล่าว่า แม้ตอนนั้นเราอายุยังไม่มากนัก แต่ก็ได้เคยคิดไปเสียหมดทุกอย่างในเรื่องทางโลก คิดหมดทุกๆอย่าง คิดก่อนที่จะทำ คิดคิดไปเท่าใดก็ไม่เห็นมีวันจะจบสิ้นลงได้ คิดคิดไปแล้วก็ตัน จนคนดูถูก มีเพื่อนฝูงเขาก็มารบกวน อย่าเอามันเลย ตัดสินใจไปบวช ส่วนเรื่องการงาน แม้เป็นงานของผู้หญิง เราจะต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ทอผ้า ปั่นฝ้าย หุงข้าว ต้มแกง แต่จะทำได้ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะ ถ้าเราทำไม่ได้ เราจะไปสอนคนอื่น บังคับคนอื่นไม่ได้ อำนาจทั้งหมดมันอยู่ที่ความรู้ ความสามารถ และความจริงของเรา สมัยเป็นเด็กหนุ่ม เราเป็นคนค่อนข้างคิดมาก คิดถึงขนาดว่า ถ้าหากเราจะต้องไปอาศัยอยู่บ้านใคร เมื่อลงเรือนไปแล้ว จะต้องให้เขากวักมือเรียกหา เราจะไม่ทำสิ่งใดให้เขาเกลียดเลย เมื่อเราพ้นไปแล้ว คำคนนินทาคำเดียว จะไม่ให้มีตามหลัง เราต้องสร้างอำนาจให้มีในตัว เหมือนสะสมดินระเบิดไว้ กระสุนปืน ถ้าไม่มีดินระเบิด มันก็ใช้ทำลายอะไรไม่ได้ คนที่เป็นบ่าวเขา ก็เพราะตัวนั้นไม่มีอำนาจที่จะเป็นนายเขา ส่วนคนที่เขามีอำนาจ เขาก็สามารถชี้นิ้วให้คนอื่นทำอะไรๆก็ได้ ถ้าเราไม่สร้างอำนาจให้มีในตัวแล้ว เราก็จะต้องเป็นบ่าวเขาตลอดไป เหมือนเป็นทาสกิเลสตัณหา เราต้องสะสมความดีในตัว เพื่อให้ได้ธาตุกายสิทธิ์ คือมโนยิทธิ ถ้าเราเป็นนาย มีอำนาจใช้เขาได้ เราก็จะได้นั่งนอนสบายปลอดภัย คุณความดีเกิดขึ้นได้ทางจิตใจ ถ้าใจไม่ดี ความดีทางกายมันก็ไม่ดี กับความดีทางวาจามันก็ไม่ดี ความดีเห็นได้ง่ายที่สุด แต่มันเกิดได้ยากที่สุดเช่นกัน นิสัยใจคอระยะนั้น เราคิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะบวช เพราะอยู่บ้านก็หาเพื่อนถูกใจไม่ได้ มาอยู่ที่วัดก็หาไม่ได้อีก เหมือนโลกทั้งโลกมันร้อนรุ่ม จึงบอกกับพ่อตามตรงว่าจะขอไปอยู่ที่อื่นดูบ้าง พ่อแสดงความเป็นห่วงเป็นใย จึงบอกกับท่านว่า อย่ามาห่วงผม อย่าคิดว่าผมเป็นลูกเลย ผมจะหาทางไปให้พ้นจากอำนาจโลก ถ้าไม่ได้ดี ก็จะไม่กลับมาให้เห็นหน้าอีก และเมื่อผมจากไปแล้ว สมบัติแม้เพียงครึ่งสตางค์แดงเดียว ผมก็ไม่ต้องการ แม้สัตว์เดรัจฉาน มันเกิดมาไม่เห็นมีสมบัติพัสถานอะไรติดตัวมาเลย มันก็ยังคงดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้ ไม่เห็นว่ามันจะอดตาย เมื่อน้าสาวได้ยินเราพูดเช่นนั้น แกก็เกิดความไม่พอใจถมึงทึง ชี้มือชี้ไม้ประสบประมาทต่อหน้าต่อตาทันทีว่า ไอ้ลี ไอ้เจ้าคนวิเศษเอ้ย เราพูดตอบเสียงแข็งไปเหมือนกันว่า น้า ถ้าผมทำไม่ได้อย่างว่าล่ะ ก็อย่ามาเรียกผมว่าคนเลย เรียกผมว่าไอ้สี่ขาก็แล้วกัน เมื่ออายุได้สิบแปดปี ต้องออกเดินทางจากบ้านมาหาพี่ชาย ซึ่งมารับจ้างทำงานอยู่ที่ตลาดหนองแซง จังหวัดสระบุรี ทราบว่าเขาทำงานได้เงินเดือน เพราะทางการชลประทานกำลังมีการก่อสร้างประตูน้ำ พอเดือนสิบเอ็ด ก็ได้มาพักอยู่กับพี่ชาย พี่ชายก็ไม่พอใจ เหตุที่จะไม่พอใจนั้นก็เพราะได้บอกกับเขาว่า พี่ควรขึ้นไปบ้านเยี่ยมพ่อบ้างสิ เขาก็ปฏิเสธไม่อยากไป เราจึงหนีออกเดินทางลงมาเรื่อยๆ เที่ยวแสวงหางานหาเงิน เพราะคิดอยู่เสมอว่าเงินเป็นของคู่กับชีวิต ในระหว่างนี้กำลังตกอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์ แต่มีความรู้สึกว่าตนเองยังเป็นเด็กอยู่เสมอ เช่นมีเพื่อนฝูงแนะนำชักจูงไปเที่ยวผู้หญิงก็ไม่สนใจ เพราะเรื่องผัวผัวเมียเมียคิดว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องของเด็ก ชีวิตที่ผ่านมาแล้วนั้นมีความรู้สึกแต่ในใจอยู่ว่า ถ้าเราอายุยังไม่ถึง สามสิบ ปี จะไม่ยอมแต่งงาน ข้อหนึ่ง ข้อสอง ถ้าเงินไม่ติดอยู่ในกำมือถึง ห้าร้อย บาท เราจะไม่ยอมแต่งงานกับใครๆ ตั้งใจว่าเราคนเดียวมีความสามารถและมีเงินที่จะเลี้ยงดูเขาได้อย่างน้อย สาม คนขึ้นไป เราจึงจะยอมเกี่ยวข้องกับผู้หญิง ยังมีข้อรังเกียจอยู่อีกข้อหนึ่ง คือเวลาเป็นเด็กเริ่มรู้เดียงสา ถ้าได้เห็นหญิงตั้งครรภ์จวนจะคลอด ทำให้เกิดความรู้สึกทั้งเกลียดทั้งกลัว เพราะคนทางโน้นเวลาจะคลอดบุตร เขามักเอาเชือกผูกบนขื่อ มือจับปลายเชือกห้อยแขวน ทำการคลอด บางคนถึงกับร้องเอะอะโวยวายหน้าบิดคอเบี้ยว บางครั้งเผอิญไปเห็นเข้า ต้องเอามือปิดหูปิดตานอนไม่หลับ เพราะความทั้งกลัวทั้งเกลียด เรื่องเหล่านี้มีความรู้สึกติดตาติดใจ ขยาดจนกลัวมาตั้งแต่เด็ก ต่อมาอายุผ่านเข้ามา สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี ในระหว่างนี้เหมือนมีอะไรมาสะกิดใจ พอจะมีความนึกคิดในทางบุญและทางบาป แต่เราก็ไม่มีนิสัยในการทำบาป ตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุ ยี่สิบ ปี ได้เคยฆ่าสัตว์ใหญ่ตายครั้งเดียว ก็คือฆ่าสุนัข เหตุที่ต้องฆ่าสุนัขนั้นจำได้ว่า วันหนึ่งในขณะกำลังกินข้าวอยู่ลานหน้าบ้าน แล้วเอาไข่ไปหมกไว้ในกองไฟ สุนัขมันก็คาบเอาไข่ไปกินเสีย ด้วยความโกรธจัดจึงลุกขึ้นคว้าท่อนไม้ ตีหัวสุนัขตัวนั้นตายคาที่ พอสุนัขตายก็นึกเสียใจอย่างมาก และคิดกลัวขึ้นมาว่า เราได้ทำบาปใหญ่แล้วคราวนี้ แล้วเราจะแก้บาปครั้งนี้โดยวิธีใดหนอ คิดไปคิดมาจึงได้ค้นหาหนังสือสวดมนต์เก่าๆมาอ่าน มาท่องมาจำคาถากรวดน้ำ จนท่องจำได้ก็มาไหว้พระสวดมนต์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สุนัขตัวนั้น ใจก็ดีขึ้นมาบ้าง แต่นิสัยใจคอระหว่างนั้นก็นึกอยู่ในใจว่า เราอยากจะบวช พออายุ ยี่สิบ ปี เราคิดไปไกลทะลุโลกว่า ได้เวลาบวชแล้ว การบวชเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และปลอดภัยที่สุด พ่อแม่นั้นถึงแม้ว่าเราจะรักสักเพียงไร ก็ยังมีเวลาที่จะโกรธเกลียดลูกในบางขณะ แต่พระพุทธเจ้านั้น นับแต่วันที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้จนถึงวันเสด็จปรินิพพาน ท่านไม่เคยโกรธเกลียดลูกศิษย์คนหนึ่งคนใดเลย เหตุนั้นพ่อแม่ของเราก็ไม่ได้ดีเลิศไปกว่าพระพุทธเจ้า พระองค์มีพระหฤทัยเมตตาสงสารพวกเราจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม ถ้าหากเราตกนรกหมกไหม้แล้ว พระพุทธเจ้าก็มาโปรดได้ยากนัก พ่อแม่ที่รักเรามากปานชีวิตก็ช่วยเราไม่ได้ คนที่จะช่วยได้ก็คือตัวของเราเอง อย่างกันนั้นเลย เราจงทำตัวของเราให้เป็นที่พึ่งแก่ตนอย่างดีที่สุด ที่พึ่งนั้นคืออะไรหรือ คือการออกบวช เราออกบวชแสวงหาทางพ้นทุกข์ตามอย่างพระพุทธเจ้า น่าจะดีกว่าเป็นแน่
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องดอกพุทธรักษา Channel ด้วยนะคะ